ธนบัตรแบบที่ 14 ชนิดราคา 500 บาท นี่แบบที่ 14 ใช่ไหม ใช่ละถ้าดูตรงนี้แต่มาดูด้านหน้า ที่แท้เป็นธนบัตรหมุนเวียนนั่นเอง ดูตรงนี้ค่ะ แบบที่ 14 นะคะ สัญลักษณ์จะแตกต่างกัน อันนี้คือธนบัตรที่ระลึกฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนั่นเอง โดยใช้ธนบัตรแบบที่ 14 ทุกอย่างเลยค่ะ เปลี่ยนแค่ตรงนี้เท่านั้น รู้กันหรือยัง นี่บอกได้เลยแบบที่ 14 เจ้าค่ะ สวยไหมสวยไหม สีม่วงนี่หายากแล้วนะคะธนบัตรนี่บอกได้เลย ถ้าใครมีเก็บไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกธนบัตรสีม่วงเนี่ยแหละ เป็นสีเดียวที่หาค่อนข้างยากมาก